สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆในวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับในการรีวิว Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยนะครับได้ทำการรีวิวเจ้ามีเนสนะครับหรือว่าเจ้าตุ๊กตาหมีสุดดุร้ายของเราเนี่ยนะครับที่ได้ทำการรีวิวกันไปในเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นคลิปต่อนะครับเพื่อนๆที่เราเนี่ยนะครับจะมาทำการรีวิวนะครับตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้อีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับก็เป็น creature ที่น่าสนใจนะครับไม่แพ้กับเจ้ามีเนสหรือว่าเจ้าตุ๊กตาหมีเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆเนี่ยนะครับที่ชื่นชอบ creature ประเภทพ่นไฟหรือว่าตัวที่เล่นแบบติดสถานะอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับน่าจะชื่นชอบเจ้า creature ตัวนี้เป็นอย่างมากเลยนะแล้วก็เจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับยังขึ้นชื่อทางด้านการ PVP หรือว่าการต่อสู้ด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่เป็นสาย PVP หรือว่าสายต่อสู้เนี่ยนะครับไม่ควรพลาดเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะครับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามกันได้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูการรีวิวเจ้า creature ตัวใหม่ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นในส่วนของการรีวิวเจ้าตัวละครใหม่นะครับประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยเจ้าตัวละครนี้เนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในอีกตัวละครหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น creature ที่ค่อนข้างขึ้นชื่อนะครับทางด้านการ PVP หรือว่าการต่อสู้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกไว้เลยว่าเป็น creature ที่มีพลังโจมตีเนี่ยนะครับค่อนข้างหนักนะครับบวกกับเป็น creature สายติดสถานะด้วยนั่นเองนะครับโดยจะโจมตีศัตรูให้ติดสถานะนั่นเองนะโดยเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าเจ้า Mag'Masta นั่นเองนะฮะโดยเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เป็นตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้ที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกับเจ้ามีเนสหรือว่าเจ้าตุ๊กตาหมีนั่นเองนะฮะโดยเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็นตัวละครนะครับที่อัปเดตเข้ามาให้อยู่ในธีมไฟ Artifact นะครับหรือว่า Artifact แห่งไฟนะครับเช่นเดียวกับเจ้าทอเชรุกนั่นเองนะฮะเพื่อนๆโดยวิธีในการได้รับเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับเราสามารถรับเจ้า Mag'Masta นะครับได้จากร้านค้า Artifact นั่นเองนะครับโดยสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบเนี่ยครับวิธีการเข้าร้านค้า Artifact เนี่ยนะครับเราสามารถเข้าร้านค้า Artifact ได้โดยการกดไปที่ร้านค้าทางด้านล่างนะแล้วก็กดไปที่ all creature หรือว่า creature ทั้งหมดตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็กดไปที่สิ่งประดิษฐ์นะครับหรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเขียนว่า artifact นั่นเองนะครับก็จะเป็นปุ่มสีฟ้าตรงนี้เลยนะครับหลังจากที่เราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับก็จะเจอกับเจ้า Mag'Masta หรือว่าเจ้าตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยราคาของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับก็จะมีราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ 650,000 เห็ดนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบเนี่ยนะครับก็อย่าเพิ่งตกใจเกี่ยวกับราคาของเจ้า Mag'Masta ไปนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้เจ้าตัวไฟ artifact นะครับหรือว่า artifact แห่งไฟเนี่ยนะครับที่จะสามารถนำมาลดราคาของเจ้า Mag'Masta ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับไฟ artifact อันด้านบนนี้เนี่ยนะครับจะเป็น artifact ที่สามารถที่จะใช้ลดราคาของเจ้า Mag'Masta ได้ 2% นะครับต่อ 1 อันนั่นเองนะครับส่วนอันด้านล่างเนี่ยนะครับจะสามารถใช้ลดราคาของเจ้า Mag'Masta ได้ 40% ต่อ 1 อันนั่นเองนะครับหมายความว่าเราสามารถที่จะเก็บตัว artifact เหล่านี้เนี่ยนะครับเพื่อนำมาลดราคาของเจ้า Mag'Masta ได้นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการได้รับ artifact หรือว่าไฟ artifact อันนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับเพื่อนๆบอกเอาไว้เป็นคลิปแยกเลยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยนะครับก็กดติดตามเอาไว้แล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยผมจะทำคลิปนะครับวิธีการหาเจ้าตัวไฟ artifact นี้เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆได้ทราบได้รับชมกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้าตัวไฟ artifact อันนี้เนี่ยนะครับเป็นไฟ artifact นะครับชนิดเดียวหรือว่าอันเดียวกันนะครับกับเจ้าโทชิรุกหรือว่าเจ้านกไฟหรือว่าเจ้านกเทเลเบิร์ดที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับรู้จักกันนั่นเองนะครับซึ่งหากเรามีไฟ artifact ของเจ้าโทชิรุกที่ได้ทำการฟาร์มไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะนำไฟ artifact อันนั้นเนี่ยนะครับมาลดราคาของเจ้า Mag'Masta ได้ด้วยเช่นกันนะครับเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับจะทำการฟาร์มไฟ artifact เนี่ยนะครับเพื่อนำมาลดราคาของเจ้าโทชิรุกเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเพราะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยนะครับมันใช้ artifact นะครับอย่างเดียวกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะนำไฟ artifact อันนี้เนี่ยนะครับสะสมได้แบบตามจำนวนที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับต้องการเลยนั่นเองนะครับซึ่งยิ่งเราเนี่ยนะครับมีเจ้าตัวไฟ artifact อันนี้เนี่ยมากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆราคาของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับก็จะลดลงนะครับเพื่อนๆมากตามจำนวนของไฟ artifact ที่เราเนี่ยนะครับมีอยู่ในกระเป๋านั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปฟาร์มไฟ artifact เพื่อนำมาลดราคาของเจ้า Mag'Masta กันได้นะครับเรามาดูกันที่ status ของเจ้า Mag'Masta กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ status ของเจ้า Mag'Masta เนี่ยก็จะมีค่า HP หรือว่าพลังชีวิตเนี่ยอยู่ที่ 6,750 นั่นเองนะครับ damage หรือว่าพลังโจมตีเนี่ยนะครับอยู่ที่ 475 นั่นเองนะครับค่า stamina หรือว่าค่าความเหนื่อยล้าเนี่ยอยู่ที่ 85 นะครับแล้วก็ grow time หรือว่าระยะเวลาในการโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะครับกับอีก 5 นาทีนั่นเองนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ 8,250 ปอนด์นั่นเองนะครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยอยู่ที่ 38 ในการเดินนะครับแล้วก็ 55 ในการวิ่งนะครับเพื่อนๆส่วนประวัติความเป็นมาของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับก็จะบอกว่าเจ้า Mag'Masta นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบการต่อสู้มากๆเลยนั่นเองนะฮะพวกมันเนี่ยนะครับมักจะต่อสู้กันเองนะครับอย่างดุเดือดนะครับโดยใช้งานะครับเพื่อนๆของพวกมันเนี่ยนะครับในการทิ่มแทงกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใช้ในการชนกันเพื่อต่อสู้แย่งชิงอำนาจนั่นเองนะครับพวกมันเนี่ยนะครับมีจุดกำเนิดนะครับมาจากลาวาของภูเขาไฟโดยตรงเลยนะครับเพื่อนๆโดยพวกมันเนี่ยนะครับจะถือกำเนิดอยู่ในลาวานั่นเองนะครับแล้วก็จะใช้แมกมาที่แข็งตัวเนี่ยนะครับในการนำมาเป็นเกราะกำบังนะครับให้กับร่างกายของพวกมันนั่นเองนะครับก็ทำให้พวกมันเนี่ยนะครับมีร่างกายที่แข็งแกร่งมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของเจ้า Mag'Masta นั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียเนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนั่นเองนะฮะโดยเพศเมียเนี่ยนะครับจะมีตัวงานะครับเพื่อนๆที่เป็นงาแมกมาเนี่ยนะครับงอกออกมาบริเวณใต้ปากนั่นเองนะครับส่วนเพศผู้เนี่ยนะครับจะไม่มีงานั่นเองนะครับหมายความว่าเฉพาะเพศเมียนั่นเองนะครับเพื่อนๆที่มักจะต่อสู้กันเองนะครับเพื่อแย่งอาหารแล้วก็ถิ่นที่อยู่นั่นเองนะครับส่วนเพศผู้เนี่ยนะครับ อาจจะมีหน้าที่เพียงแค่ผสมพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีความแตกต่างกันทางรูปลักษณ์นิดหน่อยนั่นเองนะครับแต่ว่าความสามารถหรือว่าค่า stat อื่นๆเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกันทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีความแตกต่างกันที่ตัวผู้เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างอาณาเขตนะครับเพื่อนๆให้กับตัวเองได้นั่นเองนะส่วนเพศเมียเนี่ยนะครับจะสามารถสร้างรังนะครับเพื่อนๆเพื่อวางไข่เพื่อให้กำเนิดลูกน้อยได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นความแตกต่างนิดๆหน่อยๆของเพศผู้และเพศเมียนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบลักษณะแบบไหนเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเล่นเพศนั้นได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรานำเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับเพื่อนๆเข้าไปภายในเกมเลยดีกว่านะว่าภายในเกมของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับจะเก่งแค่ไหนนะแล้วก็ความสามารถของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับและตอนนี้เราก็อยู่ภายในเกมกับเจ้า Mag'Masta นะครับเพื่อนๆในร่างวัยเด็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโดยในร่างวัยเด็กของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเหมือนม็อบถูพื้นมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในร่างวัยเด็กของเจ้า Mag'Masta นะครับก็จะเป็น creature นะครับที่มีลักษณะเนี่ยนะครับคล้ายคลึงนะกับสัตว์เลื้อยคลานเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Mag'Masta ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวแบบเกลี้ยงๆเลยนะครับมีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับจิ้งจกนะฮะซึ่งขนาดตัวในร่างวัยเด็กของเจ้า Mag'Masta นี้เนี่ยนะครับก็เป็น creature ที่จัดได้ว่ามีขนาดตัวเนี่ยนะครับค่อนข้างเล็กนะครับในร่างวัยเด็กนะย้ำว่าในร่างวัยเด็กเท่านั้นนะครับเพื่อนๆผมคิดว่าในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับที่มันมีขนาดตัวค่อนข้างเล็กเนี่ยนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นการที่จะทำให้เจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับสามารถที่จะซ่อนตัวนะครับตามถ้ำหรือว่าตามซอกภูเขานะครับเพื่อนๆเพื่อรอระยะเวลาในการเจริญเติบโตของมันได้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับต้องขอ spoil ไว้ก่อนเลยนะว่ามันเป็น creature ที่ค่า stat เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อการต่อสู้โดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับบวกกับความสามารถต่างๆของมันเนี่ยนะครับเป็น creature ที่จะเน้นไปที่การโจมตีเพื่อให้ศัตรูเนี่ยนะครับติดสถานะต่างๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆจัดได้ว่าเป็น creature ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการต่อสู้โดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับซึ่งในร่างวัยเด็กของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับถ้าถามว่าอ่อนแอไหมก็ผมคิดว่าไม่อ่อนแอนะเพราะด้วย status พื้นฐานของมันเนี่ยนะครับมี status ที่ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็อึดมากๆอยู่แล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็ทำให้เจ้า Mag'Masta เนี่ยสามารถที่จะล่าเหยื่อได้นะตั้งแต่ในวัยเด็กเลยนั่นเองนะครับบวกกับเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับจะมีความสามารถนะครับที่ทำให้มันเนี่ยสามารถจะแหวกว่ายนะครับหรือว่าอาศัยอยู่ในลาวาได้ด้วยนั่นเองนะครับเนื่องจากร่างกายนะครับหรือว่าจุดกำเนิดของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับมันมีจุดกำเนิดมาจากลาวานะครับหรือว่าของเหลวที่มีความร้อนสูงอยู่แล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับสามารถจะอาศัยอยู่ได้นะครับในลาวานะครับหรือว่าจุดที่มีความร้อนสูงได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะครับโดยที่ไม่สามารถที่จะมี creature ตัวอื่นนะครับลงมาล่ามันใต้ลาวาได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าหาก creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับลงมาล่าหรือว่าทำการโจมตีเจ้า Mag'Masta นะครับถึงใต้ลาวาเลยเนี่ยนะครับก็จะทำให้สัตว์ตัวนั้นเนี่ยครับมีโอกาสที่จะเสียเปรียบให้กับเจ้า Mag'Masta ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าถ้าลงมาในลาวาแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้ติดสถานะไฟเนี่ยนะครับแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับก็จะทำให้เจ้า Mag'Masta เนี่ยครับสามารถที่จะโจมตีนะครับหรือว่าต่อสู้กับ creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างง่ายนะครับถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในร่างวัยเด็กนั่นเองนะครับส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับจัดได้ว่าเป็น creature ที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะครับเนื่องด้วยมันเนี่ยนะครับเป็น creature ประเภทสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองนะครับก็จะทำให้ขาทั้ง4ข้างของมันเนี่ยนะครับมี ลักษณะนะครับที่ค่อนข้างสั้นนะครับบวกกับความสามารถเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างต่ำนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยทำให้เจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะลำบากนะครับในการวิ่งตามเหยื่อหรือว่าอาจจะลำบากนะครับในการวิ่งหนีคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยผมแนะนำนะครับหากเพื่อนๆเล่นเจ้า Mag'Masta ในร่างวัยเด็กแนะนำให้ซ่อนตัวนะครับอยู่ใต้ลาวาหรือว่าอยู่ตามซอกภูเขาเนี่ยนะครับจะค่อนข้างปลอดภัยมากๆเลยนะครับซึ่งหลังจากที่เราล่าเหยื่อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็แนะนำให้คาบเหยื่อหรือว่าคาบเนื้อเนี่ยลงมากินใต้ลาวานะครับเพื่อนๆเพื่อรอเวลาในการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเพื่อนๆเจ้า Mag'Masta ในร่างโตเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะว่าในร่างโตเต็มวัยของเจ้า Mag'Masta เนี่ยจะเท่นะครับเพื่อนๆแล้วก็โหดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเจ้า Mag'Masta ในร่างโตเต็มวัยกันเลยครับ และนี่ก็เป็นเจ้า Mag'Masta นะครับเพื่อนๆในร่างโตเต็มวัยนะครับหรือว่าร่างสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าขนาดตัวเนี่ยนะครับใหญ่โตขึ้นมาแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับบวกกับสภาพร่างกายเนี่ยนะครับดูค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแบบเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับก็จะมีคล้ายๆกับเป็นแมกมานะครับเพื่อนๆที่แข็งตัวเนี่ยนะครับงอกขึ้นมาบริเวณตามร่างกายนั่นเองนะครับก็ทำให้ผิวหนังของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็แข็งมากยิ่งขึ้นทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับสามารถที่จะเจาะเกราะกำบังตัวนี้เนี่ยนะครับเพื่อเข้าถึงเนื้อของเจ้า Mag'Masta ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Mag'Masta นะครับในร่างโตเต็มวัยเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าหน้าตาเนี่ยนะครับดูดุดันขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับก็จะ drop ลงไปนั่นเองนะครับเนื่องด้วยขนาดตัวที่ใหญ่โตขึ้นแบบมากๆเลยนะครับบวกกับน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเยอะของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับก็ทำให้มันเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ช้าลงนิดหนึ่งแล้วก็ลำบากไปสักหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่ก็นะครับในข้อเสียในการเคลื่อนที่ช้านะครับเพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยก็จะมีข้อดีอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆเนื่องด้วยข้อดีของการที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆเนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายนะครับจากการโจมตีแบบปกติเนี่ยนะครับได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งหากเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับทำการโจมตีใส่ศัตรูที่มีน้ำหนักตัวน้อยกว่านะครับหรือว่ามีขนาดตัวที่เล็กกว่าเนี่ยนะครับเจ้า Mag'Masta สามารถที่จะสร้าง damage นะครับให้กับศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับได้สูงสุดถึง 800ถึง900 damage นะครับต่อการโจมตี 1 ครั้งเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าทำการโจมตีใส่ creature ที่มีขนาดตัวตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ1ครั้งเนี่ย creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับอาจจะไปสวรรค์เลยก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไม่รวมกับความสามารถของเจ้า Mag'Masta อีกนะที่จะทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับเพื่อนๆแล้วทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยติดสถานะต่างๆไปอีกเยอะเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะทำให้เจ้า Mag'Masta เนี่ยสามารถที่จะล่าเหยื่อได้ค่อนข้างง่ายนะครับถึงแม้ว่ามันเนี่ยนะครับจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างที่จะลำบากหรือว่าต่ำนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นก็มักจะติดสถานะนะครับจากเจ้า Mag'Masta ไปนะครับจนเสียชีวิตเลยนั่นเองนะครับโดยที่เจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำการวิ่งตามหรือว่าทำการล่าเหยื่อตัวนั้นเลยนั่นเองนะครับซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเพื่อนๆว่าเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่มี status พื้นฐานหรือว่าพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับสามารถที่จะล่าศัตรูนะครับเพื่อนๆหรือว่าโจมตีเหยื่อด้วยพลังโจมตีแบบมหาศาลเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นศัตรูตัวเล็กนะครับหรือว่าศัตรูตัวใหญ่เนี่ยเจ้า Mag'Masta ก็สามารถที่จะต่อกรได้ค่อนข้างง่ายเลยนะฮะซึ่งเราเห็นรูปร่างหน้าตาของเจ้า Mag'Masta แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็น่าจะทราบนะว่าเจ้า Mag'Masta เนี่ยมันเป็น creature นะครับเพื่อนๆประเภทสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่ว่าน่าจะนึกไม่ออกใช่ไหมว่ามันเป็น creature นะครับที่คล้ายคลึงกับตัวอะไรในโลกแห่งความเป็นจริงของเราใช่ไหมฮะเพื่อนๆโดยต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเจ้า Mag'Masta เนี่ยครับเป็น creature นะที่ได้รับไอเดียนะครับในการสร้างตัวมันขึ้นมาเนี่ยนะครับหรือว่า inspiration ในการสร้างตัวมันขึ้นมาเนี่ยจากสลามันเดอร์นั่นเองนะครับซึ่งคอนเซปต์ของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับมีชื่อคอนเซปต์นะครับว่าไฟสลามันเดอร์นั่นเองนะครับหรือว่าสลามันเดอร์แห่งไฟนั่นเองนะครับโดยสลามันเดอร์เนี่ยนะครับในโลกแห่งความเป็นจริงเราเนี่ยก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับเพื่อนๆที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับน่าจะได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างเนี่ยนะครับมาจากสลาแมนเดอร์ยักษ์นะครับของจีนนั่นเองนะครับเพราะว่าดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ยนะครับมันคล้ายคลึงกับสลาแมนเดอร์ยักษ์ของจีนมากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าสไตล์การเล่นนะครับรวมไปถึงความสามารถต่างๆของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงนะครับกับมังกรโคโมโดมากๆเลยนั่นเองนะครับที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานแถบอินโดนีเซียอะไรทำนองนี้นะครับเพื่อนๆที่เป็นคล้ายๆกับตัวเงินตัวทองนะครับเพื่อนๆในบ้านเรานั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้ามังกรโคโมโดอันนี้เนี่ยนะครับเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีขนาดตัวใหญ่มากๆเลยนั่นเองนะครับโดยน้ำลายของเจ้ามังกรโคโมโดอันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นน้ำลายที่มีพิษหรือว่าแบคทีเรียอยู่นั่นเองนะครับซึ่งเหยื่อที่โดนโจมตีเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกับติดนะครับเพื่อนๆแบคทีเรียหรือว่าติดเชื้อจากน้ำลายของมันนั่นเองนะครับก็จะทำให้เหยื่อเท่านั้นเนี่ยนะครับเป็นอัมพาตแล้วก็ไม่สามารถที่จะวิ่งหนีนะครับเพื่อนๆหรือว่าบางทีเนี่ยแผลก็อาจจะติดเชื้อจนสิ่งมีชีวิตหรือว่าเหยื่อตัวนั้นเนี่ยนะครับเสียชีวิตไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับผมมองว่าสไตล์เนี่ยนะครับในการล่าเหยื่อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงนะกับเจ้า Mag'Masta มากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งก็ถือว่าสอดคล้องนะครับแล้วก็สามารถทดแทนกันได้ดีนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเจ้า Mag'Masta เนี่ยมันจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างต่ำก็จริงนะแต่ว่า ด้วยความสามารถแบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้เจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับไม่มีปัญหาในการล่าเหยื่อสักเท่าไหร่เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าพลังโจมตีค่อนข้างสูงนะครับบวกกับค่าสถานะในการโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็โกงมากๆเลยนั่นเองนะครับก็เลยทำให้มันสามารถที่จะล่าเหยื่อได้ค่อนข้างง่ายเลยนั่นเองนะครับเรามาดูกันที่ความสามารถของเจ้า Mag'Masta กันบ้างดีกว่านะว่าเจ้า Mag'Masta เนี่ยมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับโดยเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับจะเป็น creature นะที่จะเน้นความสามารถแบบ passive effect นะครับหรือว่าความสามารถติดตัวเนี่ยนะครับเป็นหลักนั่นเองนะครับโดยความสามารถที่ 1 ของเจ้า Mag'Masta นะครับจะเป็นความสามารถนะครับที่มีชื่อว่า Burn Attack นั่นเองนะครับโดยความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับทำการโจมตีใส่ศัตรูเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะติดสถานะเผาไหม้นะครับเพื่อนๆหรือว่าสถานะติดไฟเนี่ยนะครับถึง 8 แต้มกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าในการโจมตี 1 ครั้งของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับหากศัตรูเนี่ยบังเอิญติดสถานะเผาไหม้หรือว่าสถานะ burn เข้าไปเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าบาดเจ็บแทบจะสาหัสเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับเพราะว่าสถานะ burn หรือว่าสถานะเผาไหม้อันนี้เนี่ยนะครับมันทำ damage ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ติดเข้าไป 8 แต้มเนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะรอดได้ยากมากๆเลยนะยิ่งโดนเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับโจมตีเข้าไปเยอะเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็จะทำให้ติดสถานะเผาไหม้เนี่ยมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะฮะความสามารถที่2นะครับคือความสามารถชาร์จนั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากเจ้า Mag'Masta ทำการวิ่งไปข้างหน้าเนี่ยนะครับจนหลอดชาร์จตรงกลางหน้าจอเนี่ยนะครับเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ยนะครับหากเจ้า Mag'Masta ทำการพุ่งใส่ศัตรูเข้าไปเนี่ยนะครับจะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยโดนชนอย่างแรงนั่นเองนะครับก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยโดน damage กันไปนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถที่3นะครับคือความสามารถ Block Bleed นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับมีภูมิต้านทานนะครับต่อสถานะ bleed หรือว่าสถานะการเกิดบาดแผลเนี่ยถึง 75% เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าร่างกายของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับมันถูกปกคลุมนะครับไปด้วยแมกมาที่แข็งตัวนั่นเองนะครับก็จะทำให้ศัตรูที่มาโจมตีใส่เจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะยากมากๆเลยนะที่จะสร้างบาดแผลให้กับเจ้า Mag'Masta นั่นเองนะครับความสามารถที่4นะครับคือความสามารถ Block Burn นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับมีภูมิต้านทานต่อสถานะเผาไหม้นะครับหรือว่าสถานะ burn เนี่ยถึง 100% เลยนั่นเองนะครับหมายความว่าเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับไม่มีโอกาสที่จะติดสถานะเผาไหม้หรือว่าสถานะ burn เลยนั่นเองนะเพราะว่าด้วยร่างกายของเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าถูกสร้างขึ้นมานะครับจากลาวาจากภูเขาไฟเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับไม่มีไฟอะไรแล้วนะที่จะทำให้เจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับสามารถที่จะบาดเจ็บได้นั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถที่5นะครับคือความสามารถ Volcanic นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับเป็นความสามารถติดตัวของเจ้า Mag'Masta นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ใต้ลาวานะครับเพื่อนๆได้โดยแบบไม่ติดสถานะใดๆเลยนั่นเองนะครับบวกกับในฤดู famine นะครับถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับก็คือฤดูแห้งแล้งเนี่ยนะครับเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับจะได้รับ buff พิเศษด้วยนะครับโดย buff นี้เนี่ยนะครับจะทำให้เจ้า Mag'Masta เนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูค่า HP ของตัวเองเนี่ยนะครับได้รวดเร็วแล้วก็ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในขณะที่มันเนี่ยอยู่ใน ฤดู Drought หรือว่าฤดู Famine นั่นเองนะครับส่วนความสามารถแบบ Active Ability หรือว่าความสามารถที่ต้องกดใช้นะครับเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับก็จะมี 1 ความสามารถด้วยกันนะครับโดยความสามารถนี้เนี่ยมีชื่อว่าความสามารถ Fire Breath นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับเจ้า Mag'Masta สามารถที่จะพ่นลมหายใจนะครับแห่งไฟออกไปได้นั่นเองนะครับจะทำให้เป้าหมายที่โดนลมหายใจของเจ้า Mag'Masta เข้าไปเนี่ยนะครับโดน damage นะครับเพื่อนๆอย่างรุนแรงเลยนั่นเองนะครับตามค่าน้ำหนักหรือว่าตามขนาดตัวของ creature ตัวนั้นๆนั่นเองนะครับยิ่ง creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับมีน้ำหนักน้อยกว่าเจ้า Mag'Masta เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็จะทำให้ creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับโดน damage ได้แรงมากขึ้นเท่านั้นเลยนั่นเองนะครับบวกกับจะทำให้ creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับติดสถานะ burn หรือว่าสถานะเผาไหม้เข้าไปด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นความสามารถที่ทำให้เจ้า Mag'Masta เนี่ยสามารถที่จะโจมตีศัตรูได้จากระยะไกลแล้วก็สร้าง damage หรือว่าสร้าง buff ให้กับศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับได้เลยนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Mag'Masta นะครับหรือว่าเจ้าซาลาแมนเดอร์ไฟของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น creature ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็เก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับที่กำลังมองหา creature ที่เล่นง่ายๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็เก่งๆเนี่ยนะครับผมแนะนำเลยนะว่าเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของเพื่อนๆเลยนะเพราะว่ามันเป็น creature ที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับมีความสามารถติดตัวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างอึดมากๆเลยนะแล้วก็ยังมีความสามารถ Fire Breath นะครับที่ทำให้มันเนี่ยสามารถที่จะโจมตีศัตรูได้จากระยะไกลด้วยนั่นเองนะครับเป็น creature อีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆที่เล่นง่ายแล้วก็แข็งแกร่งมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับสนใจเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปหา Fire Artifact นะครับเพื่อนๆเพื่อนนำมาลดราคาของเจ้า Mag'Masta กันได้นะครับเพื่อนๆซึ่งราคาพื้นฐานของมันก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องขอขายของท้ายคลิปนิดนึงนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ขี้เกียจที่จะไปนั่งฟาร์ม Fire Artifact นะครับหรือว่าขี้เกียจที่จะไปนั่งตามหาแบบ Artifact อะไรพวกนี้ให้เสียเวลาเนี่ยนะครับก็สามารถไปสั่งซื้อนะครับเจ้า Mag'Masta นะครับได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นั่นเองนะทางเราก็มีเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อเจ้า Mag'Masta นะครับเพื่อนๆได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับทางเรามีสินค้าเนี่ยนะครับพร้อมส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆสนใจเนี่ยครับก็สามารถสั่งซื้อได้ในแชทเลยนั่นเองนะครับมีทีมงานเนี่ยพร้อมตอบเพื่อนๆตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ยังไงฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Mag'Masta นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับเพื่อนๆว่าเจ้า Mag'Masta เนี่ยนะครับมีข้อดีข้อเสียยังไง หรือว่ามีจุดอ่อนตรงไหนบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ